กลางคืนที่เหน็บหนาว ลูกแมวส้มตัวเล็กเดินหลงทาง หิวโหยและอ่อนแรง ทันใดนั้น แสงอบอุ่นลอดออกมาจากห้องหนึ่ง พร้อมเงาหญิงสาวชื่อมะลิ ซาลาเปาก้าวช้าๆ เข้าไปเกาะขาเธอ ราวกับบอกว่า อย่าทิ้งฉันเลย มืออ่อนโยนยื่นอาหารให้ แมวน้อยกินอย่างเอร็ดอร่อย ดวงตาเปล่งประกายสดใส ในอ้อมกอดอุ่นๆ เสียงหัวใจของเธอทำให้แมวน้อยสงบเป็นครั้งแรก คืนนั้น ซาลาเปาขดตัวนอนข้างๆ มะลิ หลับอย่างปลอดภัยไร้ความกลัว จากวันนั้น ทุกครั้งที่ประตูเปิด มันจะวิ่งมาต้อนรับด้วยหัวใจพองโต และในวันที่น้ำตาไหล ซาลาเปาซบมือมะลิอย่างเงียบๆ ราวกับบอกว่า ฉันอยู่ตรงนี้ เสียงหัวเราะกลับมาอีกครั้ง เมื่อแมวน้อยเล่นซุกซนจนบ้านเต็มไปด้วยชีวิตชีวา กาลเวลาผ่านไป บ้านที่เคยเงียบงัน กลับเต็มไปด้วยภาพถ่ายของมัน ซาลาเปามองเธอที่ยิ้มสดใสกว่าเดิม เหมือนหัวใจได้กลับมามีชีวิต ยามเช้า มันถูกอุ้มแนบอก มองออกไปสู่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงใหม่ และเสียงกระซิบดังขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอคือทั้งหมดในชีวิตฉัน
แต่ซาลาเปาเศร้าใจ เพราะไม่มีใครกดไลค์กดติดตามให้เลย